สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชชัยนันท์ ท่านผู้ชมครับ มีความจริงบางประการที่เราควรรับทราบ นั่นก็คือ การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อของคนเรานั้น มันจะเริ่มเกิดขึ้นเมื่อคนเรามีอายุได้ สามสิบ ปี ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย คนที่ทำงานในลักษณะดังกล่าวจะมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อในอัตรา สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สิบ ปี พออายุได้ถึง หกสิบ นะครับ หากยังไม่ออกกำลังกายอีก มันก็จะทำให้การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อสูญเสียมากขึ้นและสูญเสียในอัตราที่เร็วขึ้น ความจริงประการที่สองก็คือ ธรรมชาติได้สร้างมวลกล้ามเนื้อให้แก่มนุษย์เราเพื่อให้มันทำงาน ถ้าเราไม่ใช้มัน มวลกล้ามเนื้อก็จะหายไป และเพื่อเป็นการป้องกัน สิ่งที่เราสามารถกระทำได้ก็คือ การออกกำลังกายต้านแรงเสียดทานนั่นเอง เช่น การวิดพื้น การยกน้ำหนัก การดึงสายยืด การเกร็งหน้าท้อง หรือการบริหารด้วยท่าแพลง ตลอดรวมไปถึงการเดิน การเดินเร็ว การวิ่ง จ็อกกิ้ง ปั่นจักรยาน รวมไปถึงการว่ายน้ำ ประการที่สอง อย่าปล่อยให้ร่างกายเราอยู่ในท่านั่งตลอดทั้งวัน ต้องมีการเคลื่อนไหวเป็นระยะ ถ้าท่านทำงานด้วยการนั่งโต๊ะเป็นประจำ ทุกหนึ่งชั่วโมงท่านต้องลุกขึ้นยืนเดินรอบโต๊ะ เดินรอบโต๊ะหนึ่งนาทีเสมอ ประการที่สาม ให้บริโภคอาหารประเภทโปรตีน ในคนที่ผอมแห้งแรงน้อย ไม่มีมวลกล้ามเนื้อ ร่างกายมักจะขาดโปรตีน เพราะฉะนั้นท่านจำเป็นจะต้องบริโภคอาหารประเภทโปรตีนให้มาก เช่นพวกเนื้อสัตว์ที่ปราศจากมัน ทานไข่ ทานเมล็ดพืช เป็นต้น นั่นคือแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ